สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเพื่อนๆระวังเรื่องยุงด้วยนะคะ อย่าให้ยุงกัดเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ ตรงไหนก็มีแต่ยุงเพราะว่าฝนตกนี่บ้านพี่ก็ยุงเยอะเยอะ สูตรกำจัดยุงเพื่อนๆ ขอให้มีปี๊บนะจ๊ะ ไปดูนะจ๊ะ นี่ปี๊บจ้ะ นี่สูตรกำจัดยุงอย่างดีจ้ะ ถ้าไม่มีปี๊บเพื่อนๆก็ไปหาซื้อขนมมากินนะจ๊ะ <laughs> ไปซื้อขนมมากินมันจะได้ปี๊บ อันนี้พี่ลงทุนไปซื้อขนมนะ ซื้อมาข้างนอกมีปี๊บอยู่สองอัน ชอบกินขนมไส้สับปะรดเพื่อนๆ แล้วมันก็ได้ปี๊บ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ ชวนลูกชายไปซื้อด้วยนะตอนนั้น ซื้ออยู่โลตัส <laughs> กินเสร็จมันได้ปี๊บ มากำจัดยุงนะเพื่อนๆ ทำยังไงรู้หรือเปล่า ขอให้เรามีผ้าดำนะ ผ้าดำ อันนี้พี่ไม่มีผ้า พี่เลยเอากระเป๋ามา เพราะว่ายุงก็ชอบสีดำเนาะเพื่อน เราก็ใส่เข้าไปจ้า ผ้านี้เราก็ใส่ไปในปี๊บนะจ๊ะ นี่ ใส่ไปเลย ใส่อย่างนี้นะ แล้วยุงเขาจะบินมาเกาะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาชอบสีดำนะ นี่ เราก็ไปวางในที่อับ ฝาตัวนี้อย่าทิ้งนะคะ วางไว้อย่างนี้นะจ๊ะ วางไว้บนนี้ เวลายุงบินเข้า สมมุติว่าวันหนึ่งเนาะ เราค่อยไปดู หรือ 2 วันก็ได้ ถ้าเราลืม เราก็เอาฝาตัวนี้มาปิด ปิดอย่างนี้ เราเอาปี๊บไปตากแดดนะเพื่อน แล้วยุงที่อยู่ในนี้เขาก็จะตาย แล้วเขาก็สะบัดออก แล้วก็มาไว้ใช้ได้อีกนะเพื่อน อันนี้เราจะไปวางที่อับ ที่ตรงไหนอับๆ แล้วก็วางผ้าดำ วางไปที่อับๆ ใส่ไปอย่างนี้เพื่อนๆ ง่ายๆ นี่ ดักยุงง่ายๆ เนี่ย ยุงก็จะบินมาเกาะ เราไปวางเลย วางตรงไหนก็ได้ ถ้ามีสักสามสี่ปี๊บก็ดีนะเพื่อน วางทุกจุดเลย เน้นนะจ๊ะ ต้องผ้าสีดำนะ อย่าใส่สีอื่นนะ ยุงไม่ชอบ ยุงจะชอบผ้าสีแดง โอ้ ชอบผ้าสีดำ สีแดงห้ามใส่นะคะ เราก็ปิดอย่างนี้ เราก็ไปตากแดด ตากไว้สักพักหนึ่ง เราไปเคาะออก ยุงก็จะตาย เราก็เอามาใช้ใหม่นะ อย่าทิ้งนะจ๊ะเพื่อน ปี๊บมีประโยชน์นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปจ้า สวัสดีค่ะ